สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง The Garage Master นะครับ วันนี้เรานำเสนอเรื่องของระบบ abs ครับ โดยเฉพาะเรื่องของลูกปืนล้อครับ ลูกปืนล้อมีปัญหาทำให้ไฟเครื่องยนต์โชว์ เกี่ยวกันด้วยได้ยังไงครับ วันนี้น่าติดตามครับ
และนี่นะครับก็คือหน้าตาของลูกปืนล้อหน้านะครับของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งก็จะใช้เป็น part ตัวเดียวกับ Toyota Vios นะครับ ปี สิบสาม สิบสี่ ขึ้นมานะครับ จะใช้ part ตัวเดียวกันนะครับ
เคสของเราในวันนี้นะครับก็คือ Toyota Yaris Eco นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ปัญหาคือมีไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ แล้วก็มีไฟ abs โชว์ด้วยนะครับ เจ้าของรถแจ้งว่าอาการนี้เป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ บางวันก็เป็นบางวันก็ไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ระยะการใช้งาน เก้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรครับ หรือตีเฉลี่ยนะครับ ระยะใกล้แสนกิโลเมตรครับ เกิดอาการนี้ขึ้นมาครับ
บางวันสตาร์ทเครื่องอะไรก็ก็หาย
บางวันก็ไม่ไม่ติด
บางบางครั้งก็
บางบางวันก็ไม่โชว์นะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณนะครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์ หรือแม้แต่ตัวไฟสัญญาณระบบเตือนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น abs หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ เราต้องเข้าไปสแกนก่อนนะครับ โค้ดที่เราเจอก็คือ พี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้เกี่ยวกับระบบ abs นะฮะ ลองทำการลบนะ อย่าเพิ่งลบเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการสแกนตามหัวข้อต่างๆให้มันลึกขึ้นนะครับสำหรับเครื่องมือที่เรามีใช้นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของการค้นหานะครับโค้ดนะครับในรูปแบบแมนนวลก่อนนะครับ เข้าไปที่หัวข้อเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ พี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ Brake อี ซี ยู Malfunction นะครับ Stability Malfunction นะครับ อันนี้เป็นระบบที่นะครับ อี ซี ยู ของระบบเบรกนะครับ โดยตรงนะครับ เราลองทำการลบดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เราจดโค้ดไว้หมดละนะครับต่อไปเราเข้าไปที่หัวข้อของระบบ abs ครับ ซี หนึ่งสองสี่หนึ่ง นะครับ C คือ Chassis นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์สอง นะครับ เซนเซอร์ Speed Sensor เบรกล้อหน้าซ้ายและขวานะครับ เกี่ยวกับแรงดันนะครับของไฟที่เลี้ยงวงจร abs อยู่นะครับ ผิดปกตินะครับ เราลองลบดูว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าลบได้ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปตรวจนะครับ เบื้องต้นลบได้นะแต่สิ่งสำคัญเลยครับ มันอาจจะลบได้แต่ว่ามันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาครับ เพราะว่าปัญหาเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับ บางครั้งก็ผิดปกตินะครับทำให้ไฟโชว์ เราต้องทำการวัดความเร็วของล้อแต่ละล้อครับ แล้วนำออกไปวิ่งทดสอบครับว่ามีอะไรที่ผิดปกติบ้างนะครับ แน่นอนครับเราเจอปัญหาครับ ปรากฏว่าโค้ดของลูกปืนล้อนะครับ หรือ Speed Sensor เนี่ยนะครับ มีผลนะครับทำให้รถคันนี้มีปัญหาครับ ที่ระยะประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ สำหรับ Toyota Yaris ครับ ผมเชื่อว่าหลายคันเป็นนะครับอาการนี้เมื่อเข้าระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตร
และนี่นะครับก็คือหน้าตาของลูกปืนล้อหน้านะครับของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งก็จะใช้เป็น part ตัวเดียวกับ Toyota Vios นะครับ ปี สิบสาม สิบสี่ ขึ้นมานะครับ จะใช้ part ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นโฉมเก่าเนี่ยลูกปืนล้อหน้าของ Vios หรือ Yaris เนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นลูกปืนแบบตลับนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปในแป้นดุมเดิมนะครับ แต่รุ่นใหม่นี้นะครับ เป็นลักษณะของ ลูกปืนนะครับที่มาทั้งดุมเลยนะครับ แล้วก็ตัวเซนเซอร์ abs เนี่ยนะครับ Speed Sensor เนี่ยนะครับ ก็จะ มาเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ ถอดแยกออกไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีปัญหานะครับ จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ตัวเซนเซอร์ หรือปัญหาที่ตัวลูกปืนนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ ทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ แต่ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ และมีข้อสังเกตนะครับ ก็คืออะไรนะครับ มีการแยก part number ซ้ายขวาครับ ก็คือ ลูกปืนล้อหน้านะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยใช้คนละเบอร์กันนะครับ เพราะฉะนั้นใส่สลับกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเบิกมาผิดเบอร์นะครับ ก็จะทำให้มีปัญหานะครับ ก็จะไฟ abs โชว์นะครับ เกิดสัญญาณผิดปกตินะครับ ในระบบ abs ครับ แล้วก็การอ่านค่าสัญญาณ abs ไม่ทำงานนะครับ ก็ทำให้ ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยน part ให้ตรงนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ ที่จะเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าสำหรับ Toyota Yaris Toyota Vios นะครับ ตั้งแต่ปี สิบสอง ขึ้นมานะครับ ในโฉมใหม่นะครับ สิบสอง สิบสาม ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่เป็นโฉมใหม่
และนี่นะครับก็คือหน้าตาของดุมลูกปืนล้อหน้านะครับ ที่เราทำการเบิกออกมานะครับ เพื่อเตรียมประกอบให้กับรถยนต์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะสั่งอะไหล่มาเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนว่าลูกปืนล้อหรือชุด Speed Sensor เนี่ยเสียหายจริงๆนะครับ ไม่งั้น ถ้าไม่มั่นใจนะครับ มันจะมีปัญหานะครับในการเปลี่ยนนะครับ เราก็ใส่กลับจุดเด่นของลูกปืนล้อแบบนี้นะครับ แบบดุมแบบนี้มันง่ายกว่านะครับในการติดตั้งแล้วก็ในแง่ของการ service นะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปอัดนะครับ ตัวแป้นดุมนะครับ กับตัวตลับลูกปืนครับ มันสามารถที่จะถอดประกอบได้เลยนะครับ และใช้เวลาที่ไม่นานนะครับในการ service นะครับ ซึ่งทำให้สะดวกยิ่งขึ้นครับ
หลังจากทำการเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าแล้วนะครับ เราต้องเข้ามาที่ตัวการสแกนโค้ดนะครับ หาความผิดปกตินะครับ ตอนนี้ไม่มีโค้ดค้างอยู่ใน ในส่วนของโหมดเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเข้าไปที่ตัวต้นตอนะครับ ของปัญหาก็คืออยู่ในหัวข้อของระบบ abs นะครับ คือต้นตอทำให้โค้ดของเครื่องยนต์นะครับมีไฟ engine ขึ้นมานะครับ ในการส่งสัญญาณนะครับ เกี่ยวกับ ความผิดปกติเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับ จะมีความเชื่อมโยงกันระหว่าง อี ซี ยู abs กับ อี ซี ยู เครื่องยนต์ครับ เมื่อสักครู่นี้เราทำการถอดขั้วแบตนะครับ ในการถอดประกอบ เซ็นเซอร์นะครับ เพื่อความมั่นใจแล้วก็ทำการเคลียร์โค้ดไปเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอ่านโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคละไม่มีโค้ดค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้ไฟยังไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวิ่งทดสอบครับ แล้วตอนนี้นะครับเรา หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าขวาแล้วนะครับ เราทำการนำรถออกมาทดสอบครับ โดยการวิ่งทดสอบนะครับในเส้นทางเดิมนะครับจำลองการขับขี่นะครับ ขับช้าขับเร็วนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ วน กลับมาเช็คโค้ดอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าไม่มีโค้ดค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะ นำรถกลับเข้าอู่นะครับ แล้วก็ทำการเช็คโค้ดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วทำการรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรก็เคสนี้ก็จบส่งงานได้ครับสำหรับปัญหาไฟ abs โชว์ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ มีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์กันครับ ระหว่าง abs กับเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าการส่งสัญญาณนะครับมีการสื่อสารกันระหว่างกล่องเครื่องยนต์กับกล่อง abs นะครับ ถ้าสมมติว่า abs มีปัญหานะครับ ก็พาให้ระบบไฟเครื่องยนต์โชว์ด้วยนะครับ แล้วก็โชว์นะครับขึ้นโค้ดเกี่ยวกับเรื่องของ Speed Sensor นะครับ คันนี้เราทำการแก้ไขนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นอยู่ประมาณ สี่ห้า โค้ดเลยนะครับ หลังจากที่ลูกค้าใช้งานนะครับ ก็คือขึ้นโค้ด Speed Sensor ล้อหน้าซ้ายและล้อหน้าขวานะครับ ขึ้น สอง โค้ดเลยและเกี่ยวกับ สัญญาณความผิดปกติของข้อมูล อี ซี ยู นะครับในระบบ abs นะครับ รวมทั้งตัวปั๊ม abs นะครับ เราทำการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ โดยการตรวจเช็คในการรีเซ็ตรวมทั้งการล้างทำความสะอาดปลั๊ก ข้อต่อต่างๆ ปรากฏว่า นะครับเหลืออยู่หนึ่งโค้ดก็คือโค้ดของ Speed Sensor ล้อหน้าขวานะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับตัวลูกปืนล้อครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับพิเศษครับก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับกับตัวลูกปืนล้อนะครับ จะรวมเป็นชุดเดียวกันครับ ไม่สามารถแยก จากกันได้นะครับทำให้ต้องเปลี่ยน พร้อมกันนะครับ
หลังจากที่ทดสอบจนมั่นใจนะครับว่าเราแก้ปัญหาจบแล้วนะครับ ก็เป็นอันส่งรถครับสำหรับเคสนี้นะครับ ไฟ abs ไฟเครื่องยนต์นะครับ มีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับ แต่เราต้องหาต้นตอของปัญหาให้เจอครับ และเราจะแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ แก้ไม่จนแน่นอนครับ โอเค วันนี้กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจาก The Garage Master นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับในเชิงเทคนิคในการซ่อมรถยนต์นะครับ และใน อี พี ต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเรื่องการซ่อมรถอะไรนะครับโปรดติดตามครับ